ขอเรียนเชิญเจ้าภาพ ปล่อยโค ผู้มีบุญ ทั้งหลาย ประกอบพิธีปล่อยโคได้นำบัดนี้ อาราธนาหลวงปู่ให้ใสสว่างอย่าเผลอนะ โส อันทรันโทสุขิโตวิรุณโหบุญทสาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเอหิยานติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาปุณทสาสเนอโรอาสุขิตาโหหิสหสัพเอหิยานติปิเตอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาปุณทสาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหสัพเอหิยานติปิภวันตุสัมภมังคละระอันตุสัมพันเทวันตาสัมภพุทธานุภา นาสัทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังอลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมพันธัมมานุภาเวนัสัทธาตนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังอลังรังขันตุสัพพันเทวันตาสัพพสังฆา นุ อาเวนัสันทาโสทีภวันตุเต อา ธุ สาธุ สา ธุ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะ มีแต่ความสุขทั้งกายและใจ มีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ มีสมบัติจากราพระจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยรวมพลัน ขอให้มีสุขภาพบลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูน สุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่ดกหลังไม่ก้ม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟันเฟือนอายุยืนยาวนานมากๆ120 ปี แข็งแรงกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไว ผ่องใสดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาล ทนทานยาวนานตลอดไป รวยเร็วรวยไว รวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไป ถึงที่สุดแห่งธรรม ต่อไปเราก็ไปเทปากันนะวันนี้ 4,200 กิโลกรัมอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ชัดใสสว่าง ช่วยกรุณากลุ่มบุญให้ลูกหลานกราบแทบเท้า กรุณาเอาบุญนี้ไปดัดรอยวิบากให้ด้วยและขอให้โควิดร้ายหมดไปจากประเทศไทยและโลกนี้ ให้วัดเรามีคนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมได้เป็นปกติด้วยเตือนตั้งใจให้ดีนะ072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุสา ธุสา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณร เข้าถึงเรื่องธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาลเทอญ